อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้พบกับธนัทนะครับ วันนี้เป็นรายการใหม่ ชื่อหรอยจังฮู้อ่าเป็นรายการของเกี่ยวกับ เราจะพาทุกคนเนี่ยนะครับ ไปพบกับอะไรที่มันสุดยอดเขาเรียกว่าร้อยในภาษาใต้เนี่ยครับมันมันได้หลายความหมายอย่างเช่นว่าอาหารรถคนสัตว์สิ่งของเลยอะไรที่เจ๋งๆอะไรที่ work อะไรที่มันเป็นสุดยอดอะคนใต้ ที่อื่นไม่รู้นะแต่บ้านผมเนี่ยร้อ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 ยครับพี่
Okay.
ร้อยจริงๆไอ้บ่าวนี่สุดยอดว่ะโอ้รถคันนี้หรอยจังหู้ว่ะ อีสาวนี่หรอยยังวะพี่บ่าวนี้พี่สาวนี้เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับ คนที่ร้อยร้อยเจ๋งๆ วันนี้คนแรกเลยครับนะเป็นทีมงานผมเอง นะย้ายมาอยู่กรุงเทพมีครอบครัวที่กรุงเทพนานหน้าแล้วลูกซ้ำซ้ำซ้ำเลยครับพี่น้อง นะ ทำงานตัดต่อเป็นอาชีพเลย เป็นลำดับต้นๆก็ว่าได้นะครับอ่ะนี่แกมาคราวเราอยู่แล้ว ไปดูจักกับแกเลยครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ผมในวงการเรียกกันว่าชัยมีส่วน
Okay.
แต่จริงๆไม่ใช่นามสกุลมีส่วนนะมีส่วนคือชายาชัยมีส่วนชัยดิเตอร์
พี่ชัยปัจจุบันอายุเท่าใดแล้วทำอะไรอยู่ตรงไหนอ่า
แหละแหละต้องแหละผมก่อนนะเริ่มข้าวแล้ว เลขห้ามาแล้วปีนี้เลขห้ามาแล้ว
<laughs> แต่แหล่หน้านี่ยังไม่ถึงนะ
โอ้ยแสดงว่า
กลางคืนนี่น้องๆยังเรียกผีอยู่เลยนะ
แต่พอตื่นขึ้นหัวเช้า
อ่าพอยกขึ้นว่าชาโอลุงมาแน่ไหน
ลุง ลุง เนี่ย
<laughs> มายุ่งเทปกี่ปีแล้วครับ
จบมสามอยู่เพชรบุรีมาก่อนสามปีแหละครับขึ้นเทปยาวเลย
ฮะ จากสิบห้าจนนี้ห้าสิบแต่ได้นะครับ
ห้าสิบพอดี
อ่าห้าสิบสามสิบห้าปีนะพี่นะ
จ่ายครับห้าปี
ใช้ชีวิตเวลาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยมากกว่าอยู่บ้านเราแล้ว
จ่ายคือจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกพี่น้องหน่อยผีเป็นคนที่ไหนอะไรผืนเพ
คือจริงๆงั้นเพราะมัน ถ้าถ้าผมพูดสำเนียงอะนะเป็นคนพูดสำเนียงนครเพราะพ่อแม่คนนครแต่ผมมันมาเกิดที่สุราษฎร์เวียงสา
อ่า
จริงๆที่มากรุงเทพมันตั้งใจมาเรียนนี่ซึ่งพอมาเรียนถึงสมัย สมัยเรียนปีสุดท้ายช่วงปีสุดท้ายนะก็คือไปเล่นหนังเป็นตัวประกอบมั้งอะไรมั้งวันนั้นนะซึ่งที่หลังก็ได้ไปรู้จักคนที่อยู่เบื้องหลัง อาจารย์ชลวยศรีรัตนาและก็คนอีกหลายๆคน
อ่า
ก็เลยเขาแนะนำให้ไปทำเบื้องหลังทีนี้พอทำเบื้องหลังมาจากเด็กแบกค่ากลองขึ้นมาทำเสียงขึ้นมาเป็นช่างภาพ ตัดต่อกำกับภาพจนสุดท้ายอยู่ตรงตรงนี้
เริ่มตอนอายุเท่าไดครับพอจำได้ไหมพอเล่าให้กับพี่น้องคนบ้านเราฟังได้ไหมน้องๆรุ่นใหม่
เริ่มตอน ยี่สิบ ยี่สิบว่าอะไรครับยี่สิบช่องยี่สิบสามพอทำไมก่อนนั้นเครื่องมือ
ๆโอ้โห
มันไม่เหมือนทุกวันนี้
อ่าใช่
พอเครื่องมือสมัยก่อนมันมันเป็นระบบ manual หมดเลยก็คือเป็นเทปนี่ คือเป็นระบบเทปแต่ว่าเป็นเทปเขาเรียกว่า broadcast นะคือเป็นเทปว่า พูดง่ายๆว่าห้องตัดต่อห้องนั้นสมัยก่อนก็คือต้องสิบกว่าล้านขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างพวกผมเองไม่มีทางที่จะเป็นเจ้าของได้ แต่ว่าคนเป็นมันน้อย
พอมาทำเบื้องหลังแล้วก็เริ่มขยับมาตัดต่อเนี่ย ยากไหมพี่ในความรู้สึกของพี่เราชอบมันไหม
ชอบแต่ว่าคนแรกที่ไปเห็นที่รุ่นผีทำมันนะไม่รู้ก็กดปุ่มอะไรจากหูเม็ด
ชอบเลย อ่าใช่
คือมันจะเป็น switching เขาเรียกนะก็มันมีเป็นปุ่มหมากกดนู้นกดนี่กดนั้นทุกอย่างมัน
อ่า
manual หมดไงเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็งงแต่ว่าการหนังได้ทั้งคืน
โอ
เพราะว่าต้องกัน้เพื่อนว่าหนังนี่คือเราไม่รู้หรอกตอนนั้นว่าที่เราหนังได้ทั้งคืนนี่คือวันนั้นถ้าผมอยากขึ้นกลับบ้านก็คือผมก็ไม่ได้ทำการนี้
อ่าก็ไม่มีไม่มามาวันนี้อ่า
พอปีเขาก็ไม่ซ่อนแล้วแต่ว่าทีหนังพอก็เห็นว่าเรามีความอดทนเพราะว่าคนตัดต่อได้มันต้องอดทนเพราะฉะนั้นแล้วแอร์ก็ประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดองศา
เย็น
เย็น
แสดงว่าชอบมันจริงไหม
ชอบกับชอบเพราะว่าเด็กๆเคยเล่นหนังนะที่เราอยากอยากอยู่เบื้องหลังอยากอะไรเนี่ย
เออ ฮะ
อ่าก็ก็คือว่าแต่ว่าหนทางเราก็ไม่ใช่นึกไว้มาได้เพราะว่าไม่เคยเรียนใช่นี่มาใช่ไหมครับ ใช่ไหม
มีใครที่ว่าผลักดันผีแล้วก็ให้โอกาสที่อยากจะกล่าวถึงบุคคลที่มีพระคุณกับผีในช่วงเริ่มแรกไหมครับ
ครับ ก็ตอนนี้คุณผีคนหนึ่งดีแกแต่เสียชีวิตไปแล้วนะน่าจะได้การตัดต่อไปนั่นก็คือคุณประพันธ์นันทราชหรือว่าราชันนันทราชท่านเป็นคนแรกเลยนะที่ดึงเข้าเข้า
ฮะ อ่า ที่ให้โอกาสเลย
ครับ ซึ่งกับผี ชนะชัยอินทรพรหมอันนี้คือเขาเป็นแต่สมัยก่อนก็เป็นช่างภาพ อ่าอยู่ช่องสาม
อ่า
แล้วก็อีกคนนึงก็คืออาจารย์ชลวยศรีรัตนา อันนี้ก็คือเป็นครูปักหลักจำและตอนหลังก็คือได้เป็นอาจารย์ของลูกสาว
อ
กันคือโชคดีที่ว่าผม
ื มโอ้ได้ช่องช่องเจเนอเรชันซ่อนพอแล้วก็ยังซ่อนลูก
ใช่แต่ว่า ใช่ ลูกสาวพอรู้ว่า ได้เข้ามหาลัยเรียนไส้นี่แหมนก็คืออาจารย์ชลวยก็คือสั่งว่าให้ลูกสาวไปห้า
อ่า
แล้วก็แกก็สอนให้ปัจจุบันนี้แล้วก็ให้รับขั้นครู
อ๋อเหมือนกับฟักเหมือนกับการยกครู
แต่ อ่า อ่ายกครูว่ากับ
ไหว้ครูแบบนั้นนะเนาะ
สายสายซึ่งก็เลย
อ่ะ
แล้วเป็นศิษย์คนสุดท้ายเพราะว่าหลังจากนั้นอีกสองเดือน อาจารย์ชลวยก็เสียชีวิต
วันนี้ครับก็พาพี่น้องมาให้รู้จักกับพี่ชัยซึ่งเป็นงานตัดต่อนะครับ อันดับ ใช้ได้ของประเทศเลยพูดพูดได้ว่าประสบการณ์ในยี่สิบสามสิบปีจากยี่สิบสองปีจากเริ่มแรกที่เริ่มเข้าวงการจนตอนนี้ห้าสิบปีแล้วพี่น้องคิดเลยเองเลยกันครับว่าประสบการณ์และฝีมือจะมากมายความสามารถจะขนาดไหน นะอย่าลืมนะครับ ช่วยกันพี่น้องถ้าว่ารายการมันโอเคมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อเด็กต่อลูกต่อหล้านต่อ อะไรก็แล้วแต่ของพี่น้อง ก็ติดตาม Subscribe กดไลค์ ถึง subscribe นะครับหรือว่าซับตาไคร้กดแชร์กันครับนะวันนี้ผมธนัทหรอยจังฮู้นี่ ต้องลาพี่น้องไปก่อนเดี๋ยวพบกับ อี พี ต่อไปครับจะพาไปพบกับอะไรที่มันร่อยๆ รับรองมีประโยชน์ ต้องเป็นประโยชน์ต่อสังคมบ้านเราครับคนทั่วไปเด็กแหล่ได้ผู้ใหญ่แหล่ดีครับ หรอยจังฮู้ฝากติดตามฝากอยู่ในหัวใจของพี่น้องกันครับสวัสดีครับ